นี่ก็วัดเออเหมือนที่เขาบอกจริงๆแล้ววัดอะไรติดกันเยอะแยะหมดเลย มาดูวัดน้อยครับ เป็นวัดที่เขาบอกว่าจดเป็นวัด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกดเร็วอีกแล้ว โอ้ยร้อยยี่นะ เหมือนใจไม่ได้ขับรถเร็วหลายวันอ่ะโอ้ สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ตัวเมืองน่านนะครับก็ เพิ่งกินข้าวเสร็จนะวันนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยว วัดภูมินทร์หน่อยวัดภูมินทร์นี่มันเป็นวัดดังของจังหวัดไหมพี่ อ๋อ ครับ ก็หลายคนบอกนะครับว่ามาน่านแล้วต้องไปวัดภูมินทร์นะผมก็ ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับก็ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลย นะครับเพิ่งกินข้าวกันเสร็จก็ พี่หมงนะผมเมื่อคืนไปนอนนาหมงโฮมสเตย์มานะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ดูเนาะใครดูไปดูช่องพี่หยองเอาแล้วกัน นะครับผมแล้วก็พี่ปัก นะครับเลี้ยงข้าวด้วยวันนี้นะครับเดี๋ยวมีพี่คนนึงนะครับเดี๋ยวแกจะตามมาด้วย นะพี่พี่เก่งพี่เก่งนะเดี๋ยวแกตามมาตอนนี้แกอยู่ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับเมื่อคืนแกก็เลี้ยงข้าวด้วยนะครับโอ้โห ที่พักเมื่อวานพี่หมงก็จัดการให้หมดนะครับอยู่ที่นาหมงโฮมสเตย์นะครับผมใครอยู่จังหวัดน่านนะครับชอบบรรยากาศ สบายๆนะครับกลางทุ่งนา ไปเลยครับ นะผมขึ้นเพจไว้ให้ครับตรงนี้ก็ ที่พักถูกครับ คืนละห้าร้อยเอง มีไฟฟ้ามีห้องนอนให้มีห้องอาบน้ำให้โอ้คุ้มครับ บรรยากาศได้แล้วก็มีกาแฟอะไรขายด้วยเลยเนี่ยครับ นะตอนนี้ก็เนี่ยอยู่กับพี่เนี่ยพี่หมงอะไรนี่อยู่กับพี่ปัก ปักหน้างัว พอดีแก อ่าเรียกว่าอะไรนะแกวันนั้นพอดี แก เป็นวันหยุดวันหยุดงานพอดีนะครับ อ่าโอเคก็เดี๋ยวเนี่ยน่าจะพี่เขาบอกว่าสองไฟแดงถึงว่าน่าคิดว่าน่าจะอยู่ข้างหน้านู้นครับ อ่าวัดภูมินทร์นะครับ เอาไป เสี่ยงเหมือนกันนะขับรถโต้ดังๆในเมืองเมืองเมืองน่านเนี่ย มันเป็นตัวเมืองมันเป็นเมืองเป็นเมืองแหละได้ใช้คำว่าเป็นเมืองเลยไม่ใช่นอกเมืองนะครับตรงเนี้ย นะครับเมื่อวานแค่ข้ามแม่น้ำน่านไปนิดเดียวมันก็เป็นอำเภออื่นแล้วนะเป็นอำเภอภูภูอะไรนะภูเพียงแล้ว นะมันก็ใกล้ตัวเมืองอ่ะใกล้มากใกล้ใกล้ใกล้มากๆนี่ก็วัดเออเหมือนที่เขาบอกจริงๆแล้ววัดอะไรติดกันเยอะแยะหมดเลยโรงเรียนนันทบุรีวิทยาอันนี้วัดอะไรเนี่ย วัดอะไรวะอ่านไม่ทัน วัดติดกันทั้งนั้นเลยโอ้ตรงนี้มีอ๋อนี่ไงวัดภูมิภูมินเจอแล้ว โอ้วัดใหญ่เว้ย ตำบลเวียงใต้เขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับวัดภูมินทร์ก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ โอเคนะครับ อยู่วัดภูมินทร์กันแล้วนะครับ นี่ผมครับมันมันมันมีความเขาเรียกว่าไง
อันนี้เป็นวัดประจำจังหวัดของน่านนะครับก็จะมีความสำคัญคือเป็นวัดที่ถูกสร้างในสมัยศิลปะเอ่อยุคสุโขทัย
ความ ใช่ ครับ ยังไง
แล้วก็
น่านจัดเลย ครับ
ใช่ครับ ก็คือ ที่เนี่ยจะได้อิทธิพล เอ่ออาคาร อาคารของวัดเนี่ยจากหลวงพ่อบางเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นดินแดนของล้านช้างครับ ก็คือเป็นละแวกเดียวกันกับหลวงพ่อบางนาแห้ว เป็นวัดที่จั่วสูงหลังคาต่ำแต่ว่าที่นี่จะพิเศษหน่อยก็คือจะมีทางเข้าทางออกสี่ทิศ แล้วด้านในเนี่ยจะมีพระปรางเขาเรียกพระปรางพระปรางสี่ทิศพระพุทธรูปสี่ทิศด้านในครับ
อืม ครับ
ก็จะ มีความเก่าแก่ แล้วก็จะมีกิจกรรมฝาผนังเนี่ยเอ่อรู้สึกว่ามีสองที่ในโลก
โอ้
ที่ที่เขียนแบบนั้นก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเมืองน่านเลยก็คือมีที่วัดภูมินทร์หนึ่งที่
ครับ อืม ครับ
แล้วก็วัดหนองบัว ส่วนศิลปะที่นี่ก็จะมีความเป็นไทยลื้อ
ครับ
ผสมไทยยวนเป็นหลักครับ ก็เป็นวัดที่สำคัญมาก
โอ้โห
ซึ่งใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย แนะนำว่าควรแวะ
ต้องมา
ไหว้สักการะใช่ต้องมาครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าสำคัญมากเลย
ครับผม ไป เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันก่อนครับผม
ครับผม ครับ เอ่อกิจกรรมฝาผนัง เอ่อที่เขาเขียนแบบเนี้ยมีสองแห่งในโลกก็คือที่วัดภูมินทร์และวัดหนองบัวครับ แต่ที่เนี่ยเป็นที่ที่สองที่เขาเขียนที่แรกก็คือ อย่างที่ผมบอกตะกี้ ส่วน กิจกรรมฝาผนังเนี่ยเขาจะอิงตามพุทธประวัติเป็นหลักก็คือเขาจะเขียนอะไรที่เกี่ยวกับพระพุทธพุทธประวัติเนี่ยอยู่สูง อยู่สูงเสมอก็คือด้านบนนู้น ด้านบนนู้น แล้วก็ด้านบนนู้น ส่วนลงมา ตรงชั้นล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับชาดกต่าง
ก็คือเรื่องเล่า
ๆเรื่องเล่านิทานชาดกต่างๆ แล้วก็จะมีสอดแทรกวิถีชีวิตของคนเมืองน่านก็คือ ชั้นสองแล้วก็ชั้นสามชั้นสามเนี่ยอันเนี้ยสำคัญสุดทางประวัติศาสตร์ละก็คือ อันเนี้ยมันจะเป็นตัวอักษรเนี่ยตายไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าตายหรอกคือไม่มีใครใช้คืออักษรน่านตัวน่านตัวเมือง ใช่แล้วเนี่ยก็คือจะแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของของคนน่านยุคโบราณตั้งแต่ตั้งแต่ยุคก่อนเลย เอ่อจะแสดงวิถีชีวิตแล้วก็จะอิงกับพวกเนี่ยพวกนรกพวกความเชื่อพวกอะไรต่างๆแล้วก็จะแสดงการแต่งกายพื้นเมืองคนเมืองน่าน อ่านี่ การแต่งกายวิถีชีวิต แล้วก็วนมาฝั่งนี้นี่ก็คือเกี่ยวกับชาดกความเชื่อ นรกสวรรค์ ส่วนฝั่งนี้ถล่มพังไปแล้วอันนี้โดนน้ำฝนล้าง ส่วนอันนี้ เนี่ยเนี่ยคือสำคัญของทางแบบประวัติศาสตร์น่านทั้งหมดเลยก็คือ จะแสดงเรื่องการแต่งกายจะแสดงเรื่องวิถีชีวิตของของชาวน่านเมื่อก่อน
ครับ
อ่าแล้วก็แสดงเรื่องความเชื่อ นี่ภาพนี้นี่ก็คือ เป็นช้างเผือกที่เป็นงาดำ
ช้างเผือกงาดำ
ใช่ที่มีตัวเดียวในโลกก็คือเมืองน่านเนี่ยจะมีคำขวัญชื่อแข่งลือลือเรื่องเมืองงาช้างดำกิจกรรมวัดภูมินทร์เพราะฉะนั้นเนี่ยงาช้างดำเนี่ยมีแค่คู่เดียวในโลกซึ่งไองาฝั่งรู้สึกน่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์น่านเอ้ยน่าน อันหนึ่งอยู่ที่หลวงพระบางอีกชิ้นหนึ่งเป็นของ
หลวงพระบางก็คือประเทศลาวใช่ไหม
ใช่อยู่ลาวอีกที่หนึ่งก็คือเป็นเหมือนแบบที่เนี่ยมันเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับหลวงพระบางเพราะจากเนี่ยไปหลวงพระบางก็ร้อยสองสามร้อยโล
ใกล้ๆมาก
ใช่ครับไกลมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นตำนานช้างเผือก ที่เกี่ยวกับเมืองน่านซึ่งมันจะมีรูปรูปหนึ่งที่เป็นรูปคนแบก แบกงาส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเมืองน่าน เรื่องเกี่ยวกับ แอล จี บี ที
คืออะไร
เกย์
คือ
ก็เนี่ยผู้ชายกับผู้ชายกอดกัน
อ๋อผู้ชายผู้ชายอ๋อ่
ใช
อืม
แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยการทอผ้า
ครับ
การ ไอการละเล่นการใช้ชีวิตอะไรการเที่ยวพาราสี นั่นนี่แล้วก็เกี่ยวกับชาดกเป็นหลักประมาณนี้อันนี้ก็เกี่ยวกับการค้าขายฝั่งนี้ก็เกี่ยวกับการค้าขายการเดินเรือของพวกโปรตุเกสเรือสำเภาล่องขึ้นมาถึงแม่น้ำน่าน
ครับ
นี่ก็จะเป็นวิถีแล้วก็จะเกี่ยวกับสงคราม อ่าข้างบนก็จะเป็นพุทธประวัติ ที่รูปคนแบกงาน เล็กเยอะเลย
อ๋อนี่โดนน้ำล้างไปเยอะเลย
ใช่ใช่ก็คือเขาบูรณะบางส่วนก็บูรณะได้บางส่วนก็ไม่ไหวแล้วก็ต้องปล่อยทิ้งไป อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ครองนครน่าน มอง มองไปรูปบนนู้นที่เป็นที่เลยรูปงูอันนั้นเกี่ยวกับเรื่องไอ้นิทานพื้นบ้าน
ครับ
รูปบนสุดที่เป็นผู้ชาย
เสื้อแดง
เสื้อแดงอันนั้นคือผู้ครองนครน่านคนที่เอาหนานบัวผัน มาวาดรูปให้ที่นี่อันนี้ก็เกี่ยวกับสงครามการชิงบ้านชิงเมือง อ่าแล้วก็นิทานชาดกต่างๆอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการ ถวาย เครื่องราชให้กับเจ้าผู้ครองของทางล้านช้างหรือหลวงพระบาง
ครับ
อ่า
แล้วแล้วรูปงูนี่คือยังไง
รูปงูเป็นเป็นเหมือนนิทานพื้นบ้านอ่ะเหมือนนรกสวรรค์หรือแบบการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
แต่ที่นี่เขาก็จะอิงเกี่ยวกับเรื่องนรกบาปบุญคุณชั่ว
อืม
แล้วก็เป็นชาดก
อันนี้เสือใช่ไหมอะ
อันไหน
ข้างบนนี้
ใช่เสือแล้วก็มีหงส์ หงส์แล้วก็มีนกพิราบ
อืม
นี่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสงครามการชิงเมืองการเสียเมืองของ ชาวชาวไทยลื้อ
ไทยลื้อ
ใช่อันนี้ก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นชาดกละ
ครับ
อ่าประมาณนี้แล้วก็มีการละเล่นมีฆ้องวงมีกองมีสล้อซอซึง ประมาณนี้
อันนี้เขาเรียกกันว่านรกนะครับ ไม่เราจะเห็นมี ยมบาลนะครับแล้วก็ต้นงิ้ว นะครับโอ้โหน่าน่ากลัวมากเลยเราเคยคงเห็นกันเนาะที่แบบ ดูกันในหนังแบบเนี้ยนะครับ แต่น่ากลัวมาก น้องพระพุทธเจ้า จะมีอีกานะครับสีดำ ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ผมถ่ายรูปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยถ่ายรูปกันที่ป้ายวัดภูมินทร์ นะครับโอ้โหชิลจัด ครับเนี่ยน้องๆกลุ่มนาฏมานะครับ ก็มาถ่ายรูปกัน นะครับตรงนี้เขาให้เขาให้เข็นรถขึ้นมานะครับไม่ห้ามห้ามสตาร์ทรถนะครับผมก็ไม่ได้สตาร์ทไว้ผมก็เข็นขึ้นมานะครับประมาณนี้ อืม นี่นัทธิดาเครื่อง ซี บี อาร์
ฮาร์เดย์นี่ ยิดนะ ยิดแค่
ขึ้นไปภูทับเบิก บตันเอสอาร์ผมอ่ะ
มาดูวัดน้อยครับ
อ๋อ
เป็นวัดที่เขาบอกว่า <laughs> จดเป็นวัด นะครับอยู่ใน ผมเรียกไม่ถูกตรงนี้ พี่หมงพี่หมงตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่วัดวัดน้อยไหม
สะดือเมืองฮะ
แล้วเขายังไงคือเขาก็จดเป็นวัด
ใช่เป็นวัดน้อยครับแต่ว่าต้นไม้ต้นโพข้างหลังเนี่ยคือสะดือเมืองน่าน
ทำไมเขาเขาถึงเรียกว่าหอเสื้อเมือง
สะดือเมืองน่านก็คือฮะ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าหอเสื้อเมือง
มากกว่าเป็นวัดที่เขาว่าถึงเรียกว่าหอเสื้อเมืองมากกว่าเป็นวัด
ใช่ครับก็เหมือนกับว่ามันอยู่ตรงสะดือเมืองต้นต้นโพใหญ่
อ๋อก็คือเป็นใจใจกลาง
ใจกลางของเมืองน่าน ใจกลางหลักเมืองน่าน
อืม
อันเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนเสื้อเมืองแต่เนี่ยข้างหลังอ่ะสะดือเมือง
อืมสะดือเมือง
ได้เป็นสะดือเมืองน่านตามความเชื่อของทางภาคเหนือก็จะมีต้นไม้ใหญ่เหมือนเป็นต้นไม้ใหญ่ประจำจังหวัดอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วเป็นแบบเหมือนสะดือเมืองน่าน
ตรงนี้มันเป็นจุดศูนย์กลางพอดีไหมครับพี่อ๋อพอดีเลย
ใช่ครับ ก็คือศูนย์กลางแบบไหน วัดวัดตรงนี้อยู่ตรงนี้วัดภูมินทร์ก็อยู่ตรงนั้น ข้างหลังนั้นก็เป็นวัดมิ่งเมือง
ติดกันหมดเลย
อันนี้ก็คือวัดอันเนี้ยแล้วตรงเนี้ยคือตรงกลาง
อ๋อตรงกลางเลย
ใช่ก็เลยกลายเป็นสะดือเมืองเพราะว่าตัวเมืองน่านน่ะที่เป็นตัวเมืองน่านจริงๆอ่ะอยู่ตรงนี้
สะดือเมือง อ๋อ
ที่เขาตั้งตั้งแบบตั้งหลักเลยนะเนี่ยที่นี่แหละ
ครับ ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยเนี่ยสะดือเมืองน่าน
ครับผม <laughs>
แล้ววัดเนี่ยก็คือเหตุผลที่เขาสร้างวัดเนี้ยก็คือเขาเหมือนเขาส่งทะเบียนวัดเมืองน่านผิด
อืม
ขาดไปวัดหนึ่ง
ก็เลยสร้างวัด
เขาก็เลยสร้างวัดนี้ขึ้นมา
ครับ
อ่าแล้วก็เลยกลายเป็นวัดน้อย
วัดน้อย
ใช่วัดที่ไม่มีพระมีเจ้าอาวาสแต่ลงทะเบียนเป็นวัดจริงๆนะ
ครับ
เพราะว่า เพราะว่า ส่งเลขผิดนี่แหละ
อืม
แต่ว่าสร้างติดกับสะดือเมืองก็คือศูนย์กลางของตัวเมืองเลย
ครับ
อันนี้พิพิธภัณฑ์นี้ก็คือคุ้มเจ้าหลวง ก็คือคุ้มผู้ครองนครน่าน
ครับ
อ่าเนี่ยนี่เลยด้านหลังที่เป็นพิพิธภัณฑ์
ครับผม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นวัด จำเอ่อ จำจังหวัดน่านนี่ก็วัดช้างค้ำ เป็นอารามหลวงหมดเลยนะอารามหลวง
ครับ
อารามหลวง ใช่ส่วนด้านในก็จะมีวัดไม่ใช่วัดสิ
พิพิธ
มีนางช้างรำ
อ๋อ
จริงๆเข้าไปดูได้ไม่เสียตังค์
ครับ อืม
เสียตังค์ยี่สิบบาท
แบบนี้ก็ ถ้าคนแบบไม่รู้บางทีเขาอาจจะมองว่าเป็นเป็นแบบไงเป็นเป็นศาลพระภูมิอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ใช่ครับแต่เป็นวัดนะครับ นี่ ร่มเย็นมากครับตรงนี้ เนี่ยก็อ่านดูครับประมาณนี้เลย ประมาณนี้ครับ วัดน้อยไหมเรื่องน่าเป็นหอเสื้อเมืองมากกว่าที่จะเป็นวัด นะครับประมาณนี้เลยนะ ก็แวะไหว้พระนะครับผมขอเลิกใช้นะครับการขับรถนะครับผมให้ปลอดภัยตลอดทริปนะครับที่ศาลหลักเมือง น่านนครนะครับ อยู่กันที่ตัวเมืองเลยนะครับใกล้ๆกับวัด ภูมินทร์เลยนะครับไม่ไกลกันนะครับใกล้มากนะครับก็ไหว้พระเสร็จก็ขอพรเดินทางนะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางไปจังหวัดแพร่กันต่อเลยนะครับครับผม
ไปเจอกันน้อง
สวัสดีครับเจอกัน
เจอกัน
ครับ
เอาไป
ได้ครับ ครับก็แยกกันแล้วนะครับ ไปแพร่เลยครับร้อยโล ก็ เจ้าถิ่นก็ต้อนรับดีนะครับทุกที่เลยทุกอำเภอเลยนะครับนะแต่บางที่อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับแต่บอกเลยว่าเจ้าถิ่นทุกที่ทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดที่ผมไปมาตั้งแต่ร่วมทริปเดือนสองเดือนนี้นะครับ บอกเลยว่าต้อนรับดีทุกทุกคนอ่ะเอาง่ายคือต้อนรับดีนะผมก็อืมเราเป็นยังไงเป็นคนต่างพื้นที่เนาะ นะครับแต่ผมสัญญาเลยว่าถ้าพวกคุณนะครับได้มาเที่ยวภาคใต้ผมก็จะต้อนรับพวกคุณอย่างดีเหมือนกัน นะครับเรามาไกลนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งไปทั้งหมด สี่พันแปดร้อย กิโลแล้วนะครับ ยังไม่กลับเลยยังยังอยู่ เอ่ออะไรเนี่ยยังอยู่น่านอยู่เลย สี่พันแปดร้อย โลแล้วนับถ้าถึงนครศรีผมว่า หกพัน หกพัน เกิน หกพัน ครับ น่าจะ มี เจ็ดพัน อะเอา เจ็ดพัน โลต้องมีอะ แต่เสียดายครับถ้าได้ไปอีสานด้วย หนึ่งหมื่น โลมีเห็นแน่นะครับ ไปวนไปวนไปวนในอีสานนะครับอันนี้แค่เอาแค่ แค่วิ่งในภาคเหนืออย่างเดียวก็เยอะมากแล้วครับ หลบแดดหน่อย <laughs> หลบแดดนิดนึง ไม่ได้ชาร์จหลายวันแล้ว ไม่ได้ชาร์จแบตกับรถหลายวันแล้วเพราะว่า ช่วงก่อนอ่าช่วงที่ไม่ได้ชาร์จนี่ส่วนมากนอนนอนบ้าน บ้านทีมงานนอนบ้านที่มีไฟฟ้าเยอะนะครับก็เลยไม่ได้ชาร์จ ชาร์จล่าสุดน่าน่าน่าจะตั้งแต่นู้นตั้งแต่เชียงรายมั้งครับเออตั้งแต่เชียงรายนู่นแหละ จานพาเร็วกดเร็วมากเลย <laughs> เหมือนจานไม่ได้ขับรถเร็วหลายวันอ่ะโอ้เมื่อกี้ก่อนถ่ายคลิปนะครับโอ้จานกดเป็นร้อยเลยร้อยยี่อ่ะ ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยสามต้องมีอ่ะ ผมว่าเมื่อกี้น่าจะประมาณร้อยยี่สิบจีอ่ะร้อยยี่สิบจีมีอ่ะไม้พี่หยองต้องร้อยสามสิบอ่ะผมว่า นี่ขนาดไม้ผมมันมันไม่ขึ้นนะถ้าไม้ผมมันขึ้นมาสี่สิบห้าสิบเนี่ยอันนี้คือเป็นร้อยนะอ๋อตอนนี้รอบเครื่องแปดพันสองวิ่งอยู่ประมาณ ร้อย น่าจะเกือบเกือบร้อยสิบจีครับตอนนี้ ยืนพื้นกันนะครับ นี่ขึ้นเนินด้วยนะ ไม่ผมไอ้ตัวเนี้ยมันมันมันขึ้นขึ้นแบบยังไง มันขึ้นไม่ตรงครับแต่ตัวเลขกิโลเนี่ยขึ้นตรง นะครับตอนนี้ผมวิ่งไปทั้งหมด สี่พันเก้าร้อย กิโลแล้วครับจากนครศรีธรรมราช สู่ อ่าเชียงรายนะครับวิ่งทางแม่สอด นะครับผมแล้วก็ลงมาทางเชียงราย นะครับลงมาทางอ่า เรียกว่าอะไรทางสามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำนะครับแล้วก็ลงมาทางอ่า พะเยาแล้วก็น่านครับ เออกดเป็นร้อยเลย เหมือนปลดปล่อยอ่ะ ขี่เป็นร้อยอ่ะ อืมเข้าโค้งกันหน่อย ก็ถามว่าถนนเป็นยังไงก็ มันเป็นถนนใหญ่ครับแบบ เราสามารถทำความเร็วได้ใน ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า อ่ามันเป็นทางมันเป็นทางแบบขึ้นเนินลงเนินก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ แบบเขาไงมันเป็นทางตรงอ่ะทางตรงซะเยอะ ผมให้ทางตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นทางโค้งกับขึ้นเนินลงเนินครับ เราทำความเร็วได้ครับร้อยร้อยสิบร้อยยี่ได้ครับสำหรับรถบรรทุกของหนักๆแบบนี้นะ เนี่ยรถบรรทุกอะไรก็มีเยอะนะครับ ถ้าดูตามในแผนที่ตรงนี้ถนนน่าจะเป็นอ่าหนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับถ้าจะไม่ผิดนะเส้นหนึ่งศูนย์หนึ่ง โอ้โห มีกลวยมีอะไรวะเนี่ย อะไรนั่นทางก่อสร้างโอ้ตกใจหมด อ๋อมีด่านตรวจ น่าจะเข้าแพร่แล้วมั้งครับผมว่า น่าจะเข้าเขตแพร่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตั้งด่านอย่างนี้เลยหรือพี่ ห้วยน้ำอุ่นเหรอ อ๋อไม่มีอะไร เออหรืออยู่ข้างหน้าวะ ห้วยน้ำอุ่นน่าจะเป็นด่านความมั่นคงครับ หรือที่เราจะจ๊ะเอ๋กับด่านตรวจหรือเปล่า อ๋อไม่มีอ่ารอดไป อ๋อทำถนนครับเบี่ยงเบี่ยง ผมจะไม่ตามเลยนะไอ้พวกรถรถรถแบบว่ารถรถบรรทุกไม้แบบเนี้ยน่ากลัวนะครับน่ากลัวมากเพราะว่าบางทีไม่รู้อะไรตกอะไรแบบเนี้ย นะครับอย่าอย่าตามจะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวหาทางเลี่ยงก่อนถ้ามีทางเลี่ยงเดี๋ยวก็เปิดเปิดนำไปเลยนะครับผมไม่อยากตามนะพวกรถบรรทุกพวกนี้ น่ากลัวครับ ทางจากเอ่อตัวเมืองน่านนะครับไปไปแพร่เนี่ยไปทางร้องกวางเนี่ย ถนนขี่โอเคนะตรงนี้เป็นถนนแบบทำใหม่ทั้งนั้นเลย มีขึ้นเนินลงเนินด้วย อารมณ์เหมือนเขาพับผ้าที่ ที่พัทลุงเลยครับพัทลุงตังอย่างนั้นเลยครับ โอ้อันนี้มีศาลศาลจะ อำเภอเวียงสาประตูสู่น่านอ๋อเวียงสาก็คือไปน่านไปทางโน้นนะครับอันนี้เราลงเราลงไปแพร่นะครับ อ๋อเราวิ่งเส้นเวียงสาเมื่อกี้ครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแพร่ โอ้ไม่เห็นหลายจังหวัดแล้วนะตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ พะเยานี่ไม่เห็นเลยนะครับไม่เห็นเลยเห็นล่าสุดนู่นแม่ฮ่องสอนด้วยครับ ก็ไม่เห็นอีกเลย โอ้โห ไม่เห็นป้ายยินดีต้อนรับสนาน พี่หยองถ่ายก่อนเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักเครื่องกันแป๊บนึงครับผม ก็เดินทางกันต่อเลยจ้า อือพาเข้าโค้งไปร้อยนะเฮีย โอ้โห หรือว่าเป็นถนนสีแดง อีกไม่ถึงสิบกิโลแล้วครับจะถึงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ เอาอีกแล้วกดเร็วอีกแล้ว โอ้ยร้อยยี่สิบนะ เก้าพันรอบ ร้อยยี่สิบจีครับประมาณประมาณนั้น ผมดูจากความเร็วรอบเครื่องครับ รถพี่หยองแบบ ไม่ต้านลมอ่ะโอ้ รถผมต้องดูเนี่ย โอเคครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับผม ไปถนนลอยฟ้าแพร่กันนะครับ น่าจะสิบสิบเจ็ดกิโลครับดูจากดูจาก จี พี เอส เมื่อกี้นะ โอ้ยนั่นวัดพระธาตุปูเจนะครับ องค์ใหญ่มาก ในกล้องเห็นไหมวะเนี่ย โน่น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  โอ้ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยครับ รู้สึกขึ้นมาสูงในระยะหนึ่งครับแต่ว่าอากาศไม่เย็น อากาศถือว่าปกติ นะครับผม โอ้โหดู วิวสุดยอด อืม จุ๊บจุ๊บกันเร็วบอกคนดูจุ๊บจุ๊บก่อน บอกคนดูก่อนเร็วบอกคนดูบอกคนดูก่อน บอกคนดูก่อนเร็วจุ๊บจุ๊บเร็วว่า bye bye เดี๋ยว bye bye
บ๊ายบาย
bye bye
รักรักรักดูทุกคนนะ
จอกไง <laughs> ไปแล้วขับรถแล้ว
เห็นว่าไม่เห็นเดี๋ยวลงลงยูทูบหรอก
เดี๋ยวเดเหมไม่ใช่ได้เจอกัน ไปขับรถแล้วขับรถก่อน
เฮ้ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่พี่ไปที่พี่ไป
ไดโน่ไดโน่ดูแล้วเนี่ยเนี่ยก็เนี่ยนี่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 เห็นไหมนี่นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
อะไร
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่นี่เห็นไหมนี่
ไม่ถ่ายดีๆอ่ะ
อีอีอีดูทำหน้าดูนะ ดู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 นะดูนะ บ๊ายบาย ขับรถก่อนบ๊ายบาย ไปแล้ว ไปครับเดี๋ยวขับรถกันต่อครับผมไป ไปเลย เฮ้ยเวสป้าของใครนั่น เยส สุดจัด ผมขับรถอยู่ขับรถอยู่แล้วก็ พอจอดแป๊บนึงแฟนก็คอมาครับก็ตามอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลย มีงอแง ธรรมดานะคนไม่ได้เจอกันเป็นเดือนแล้ว เดือนสองเดือนนะไม่ได้เจอกัน ธรรมดาครับคนมันหล่ออะ หล่อเล่น ทางดีๆมีไม่ไป เสียวล้มชิบ โอ้ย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  ยังยังยังขับเร็วอีก ยังยังยังเบ็ดกันเร่งอีก ออกมาจากอำเภอร้องกวางครับกำลังจะไปอำเภอเมืองเลยนะครับก็ไปหาที่พักในเมืองเลยเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็ต้องลงอุตรดิตถ์อีกนะก็ถือว่า อะไรวะย่นระยะทางนะไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล นะครับผมก็เดี๋ยวหาที่พักเสร็จนะครับก็น่าจะไปกินข้าวกันอะไรก็น่าจะได้เวลาพักผ่อนนะเดี๋ยวต้องทำงานอะไรอีกนะครับคลิปก็เดี๋ยวจะยาวนิดนึงนะครับคลิปนี้ แพร่เจ็ดกิโลอุตรดิตถ์แปดสิบสามลำปางไม่ได้ไปนะครับทริปนี้ลำปางกับลำพูนขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เก็บทริปหน้าแล้วกัน นะครับ เมื่อคืนก็ไม่ได้ถ่ายนะครับก็นอนนี้นะครับเมื่อคืนคืนหนึ่ง นะนะครับลืมเมื่อคืนมั่วๆมากนะครับได้นั่งทำงานก็เพิ่งเสร็จนะเดี๋ยวก็เดินทางกันต่อแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันก็เจอกัน นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ